นะครับ shop kimyong นะฮะทุกท่านนะครับมาเที่ยวจนถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับกับทริปเกาหลีนะฮะเที่ยวเกาหลีฟรีกับคิมยอง 5 คืน 3 วันนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายกันแล้วนะฮะยังไงนะครับเดี๋ยวผมนะจะพาทุกท่านนะครับไปสัมภาษณ์นะครับช็อปแต่ละช็อปนะฮะลูกค้าแต่ละท่านว่าประทับใจยังไงบ้างกับทริปครั้งนี้ฮะเดี๋ยวเรียนเชิญกันเลยนะครับ มาถึงกับนะฮะท่านแรกแล้วครับเจ้าของช็อปนะฮะตรงนี้นะฮะอยู่กับเราแล้วท่านแรกนะฮะอยากจะสอบถามความรู้สึกนะฮะที่มาทริปเกาหลี 5 คืน 3 วันฟรีกับคิมยองนะฮะนะครับพูดถึงความรู้สึกนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ ชื่อกัลยาณีเจริญพรนะคะ คนทั่วๆไปในหนองบัวแดงแล้วก็ในบริษัทของเราเรียกว่าหมออ้ำค่ะ อยู่ที่ช็อปหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะ เป็นทริปที่โอเคมากเลยค่ะ ตั้งแต่การเดินทางจนถึงวันนี้ ซึ่งจะเป็นวันเดินทางกลับแล้วนะคะเป็นช็อปหนองบัวแดงค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วช็อปหนองบัวแดงนี่เป็นช็อปที่ขายดีมากโดยเฉพาะยุนฮีค่ะ ยุนฮีเป็นนางเอกของเราเลยทริปนี้นะคะเป็นทริปที่คุ้มจริงๆค่ะ คือบริษัทเป็นผู้ให้ทุกอย่างสำหรับเราเลย ประทับใจทุกเรื่องสนุกสนานด้วยโอ้ช็อปกันมันๆค่ะ แล้วก็ ทุกการเดินทางสนุกสนาน แล้วก็ประทับใจพี่น้องที่ร่วมเดินทางทุกคนค่ะ
โอเคครับยังไงต้องขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับช็อปอำเภอหนองบัวแดงนะครับขอบคุณครับโอเคครับมาพบกับท่านต่อไปนะครับผมเดี๋ยวขอสอบถามชื่อนิดนึงนะครับว่าชื่อคุณอะไรฮะ
ชื่อต้อมค่ะ
คุณต้อมนะฮะอยากจะสอบถามนะฮะถึงความรู้สึกในการมาเกาหลีครั้งนี้ครับผมนะฮะว่าประทับใจอย่างไรครับผม
ประทับใจกิมจิค่ะ
แล้วการมาเที่ยวครับเป็นยังไงบ้างนะครับประทับใจในกับกลุ่มทริปของคิมยองมากน้อยขนาดไหนครับผม
ทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ
ครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
นะครับพูดน้อยนะครับผมแต่ว่านะฮะน่ารักครับต้องบอกกันตรงๆเลยทีเดียวยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ ท่านต่อไปนะฮะตรงนี้ผมขอสอบถามชื่อนิดนึงว่าชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อโบค่ะ
คุณโบนะครับ ผมจะขอในเรื่องของการสอบถามว่าการมาเที่ยวทริปครั้งนี้เป็นอย่างไรนะประทับใจยังไงบ้างนะครับผม
สนุกมากค่ะ แล้วก็ประทับใจทุกอย่างค่ะ ทุก ที่กินที่เที่ยวทุกอย่างฟรีฟรีฟรีค่ะ ชอบมากค่ะ
นะครับแล้วสิ่งที่ประทับใจที่สุดในการไปเที่ยวชอบตรงไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ซอรักซานค่ะ
ซอรักซานมีอะไรที่ประทับใจเป็นพิเศษ
วัดที่เดินขึ้นไปถัดจากขึ้นไปข้างบนอีกอะค่ะ ถัดจากพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆขึ้นไปตรงนั้นสวยมาก
อ๋อมีคนเดินขึ้นไปผมยังไงนะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคุณโบอีกนิดนึงนะฮะคุณโบครับมาจากช็อปที่ไหนครับ
ชอบสว่างแดนดินค่ะ
จังหวัดครับ
สกลนครค่ะ
ยังไงก็ต้องขอฝากนะครับกับช็อปสว่างแดนดินนะฮะที่สกลนครนะครับนะฮะยังไงโอกาสหน้าเรามาเที่ยวด้วยกันใหม่นะครับกับคิมยองนะฮะพร้อมนะ안녕하세요ขอบคุณครับนะฮะสวัสดีครับและนี่เป็นอีกท่านหนึ่งของ shop kimyong นะฮะนะครับผมสวัสดีครับนะครับรบกวนสอบถามชื่อของคุณพี่นิดนึงครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับผม
นิ่มนวลค่ะ นิ่มนวลค่ะ
คุณพี่นิ่มนวลนะครับผมนะฮะไม่ทราบว่าช็อปเปิดอยู่ที่ไหนครับจังหวัดอะไรครับ
หนองบัวแดงค่ะ ชัยภูมิ
โอเคครับอยากจะสอบถามคุณนิ่มนิดนึงนะฮะว่าตอนเนี้ยที่มาเที่ยวทริปนี้5 คืน 3 วันประทับใจยังไงชอบอะไรที่ไหนยังไงนะฮะรบกวนนะฮะบรรยายนิดนึงนะครับผมสำหรับความประทับใจที่ชอบนะครับ
หลายที่ค่ะ
ครับแล้วเรื่องของอาหารเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากค่ะ
เราชอบอาหารอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ไก่เมื่อกี้นี่ค่ะต้มโสมเหรอค่ะ
ครับ อ๋อไก่ต้มโสมนะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่นะครับผมจากอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิมากๆนะฮะคุณนิ่มนวลนะครับไอทริปหน้านะฮะต้องบอกเลยว่าเราจะบินไปที่แดนปลาดิบนะครับผมที่ญี่ปุ่นนะครับพร้อมกันนะ안녕하세요ขอบคุณครับ สวัสดีครับนะฮะเรามาพบกับอีกท่านหนึ่งนะครับผมขอแนะนำชื่อนิดนึงครับผมและช็อปครับ
รัตนาพรสมานชัยค่ะ ปุ้ยค่ะช็อปหนองบัวแดงค่ะ
ครับนะฮะช็อปหนองบัวแดงเช่นกันกับคุณนิ่มนะครับผมนะฮะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับยังไงรบกวนนิดนึงครับผมให้พูดถึงความประทับใจที่มาทริปเกาหลีนี้นะครับผมนะฮะว่าเป็นยังไงชอบอะไรบ้างประทับใจตรงไหนบ้างนะครับ
ของฟรีทุกอย่างเลยค่ะ ที่ได้มาคือฟรีทุกอย่างแล้วก็สนุกประทับใจค่ะ
ครับผม ครับ
แล้วก็มีความสุขกับเพื่อนๆทุกคนค่ะ
ครับ ชอบสถานที่ท่องเที่ยวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ทุกที่น่าจะชอบหมดนะคะ
อ๋อครับผม
ชอบหมดค่ะ
แล้วอาหารการกินล่ะฮะเป็นยังไงบ้างครับผมอาหารการกินนี่อร่อยไหม
อร่อยค่ะ โดยเฉพาะข้าวซอยค่ะ
ครับ สุดท้ายนะครับผมขออนุญาตนะฮะฝากถึงนะฮะทุกๆท่านที่สนใจในการเปิด shop kimyong นะฮะยังไงลองเชิญชวนนะครับทุกๆท่านนะครับผม
ค่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังมีคนสนใจอยู่ค่ะ เชิญชวนทุกท่านนะคะ จะได้มาเที่ยวฟรีเหมือนพวกเราทุกคนค่ะ สนุกด้วยค่ะ ประทับใจค่ะ
โอเคครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมสำหรับนะฮะช็อปอำเภอหนองบัวแดงครับจังหวัดชัยภูมินะครับสำหรับนะครับครั้งนี้นะฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่ครับนะฮะอีกหนึ่งท่านนะครับผมสำหรับ shop kimyong นะฮะต้องบอกเลยว่าเจ้าของช็อปของเราเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะครับกับอีกหนึ่งท่านนะฮะขอสอบถามชื่อนิดนึงครับ
พี่แอนวันวรัตน์ช็อปสมุทรปราการค่ะ
ช็อปสมุทรปราการนะครับผมจากภาคกลางกันเลยทีเดียวนะฮะขอสอบถามในเรื่องของการมาเที่ยวครั้งนี้ความประทับใจเป็นยังไงชอบที่ไหนเป็นพิเศษนะครับ
ก็ประทับใจทุกที่นะคะที่ชอบพิเศษก็คือมาเที่ยวกับกลุ่มพี่น้องของคิมยองเนี่ยคือไม่เหมือนที่อื่นนะคะพี่ไปเที่ยวหลายทริปแล้วทริปนี้คือประทับใจคือแบบ มีความเอื้ออาทรกันนะคะแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็สนุกประทับใจสุดๆต้องขอขอบคุณอาจารย์กับท่านประธานด้วยนะคะที่ได้มาร่วมกันกับทริปนี้
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
นะฮะและอาหารที่ชอบที่สุดนะครับผมมาทริปนี้ชอบอะไรเป็นพิเศษครับ
ไก่ตุ๋นโสมเมื่อกี้นะคะ
อ๋อนะครับผมนะฮะและสุดท้ายนะครับขอฝากเชิญชวนทุกท่านที่สนใจในเรื่องของ shop kimyong นิดนึงนะครับ
ก็ชวนทุกท่านนะคะรับรองว่ามาทำงานกับที่บริษัทนี้ประทับใจอะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากๆนะครับกับอีกหนึ่งท่านนะครับของเรากับเจ้าของช็อปนะฮะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่านะครับว่า ท่านนี้ชื่อคุณอะไรและมาจากช็อปไหนนะครับสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าชื่อคุณอะไรฮะ
ชื่อแดงนะคะ สุธาทิพย์ลาภโพคาชัยค่ะช็อปหลักสี่กรุงเทพค่ะ
อยากจะให้นะฮะพูดถึงความประทับใจนะฮะที่มาเที่ยวเกาหลีในครั้งนี้5คืน3วันนะครับว่าประทับใจยังไงชอบอะไรแบบไหนชอบทานอะไรมากที่สุดนะครับผม
ก็อันดับแรกคือประทับใจอากาศก่อนเลยนะคะ เพราะว่าอากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็อาหารที่นี่จริงๆก็ น่าทานทุกอย่างเลยนะ ตอนแรกก็กลัวว่าจะทานไม่ได้แต่ว่าก็ทานได้ทุกอย่างเลยนะทักคาบี้ หมูย่างเกาหลี ชาบูอะไรพวกเนี้ยค่ะ โอเคค่ะ สะดวกสบายค่ะ อร่อยด้วย
ตั้งแต่เราไปเปิดช็อปนะฮะณตอนเดือนแรกเนี่ยนะฮะอยากจะสอบถามนิดนึงว่าการตอบรับกับ shop kimyong กับคิมยองนะฮะตรงนั้นเนี่ยมีการตอบรับเยอะมากไหมนะครับ
ดีมากเลยค่ะ ยิ่งยุนฮีนี่นะคะแบบว่าดีมากเลย แค่ว่าทางบริษัทแบบ มีพวกอะไรนะโฆษณาเนาะแค่เราแค่แชร์ไลน์แชร์ใน Facebook นะคะเช้ามานี่รับออเดอร์แทบไม่ทันเลยค่ะ แต่ว่าที่สำคัญคือดีไม่ดีจริงๆอ่ะมันอยู่ที่คุณภาพนะคะ ถ้าว่าสินค้าดี ทุกคนก็ตอบรับดีค่ะ แล้วคิมยองนี่สินค้าดีทุกตัวค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับผมยังไงนะสุดท้ายผมนะฮะอยากจะให้นะครับฝากถึงทุกท่านที่สนใจในเรื่องของการเปิด shop kimyong นะครับ
ค่ะก็คือจริงๆ พอเห็นคิมยองเนี่ยก็คือรู้เลยว่ายังไงต้องขายดีแน่นอน เพราะว่าทางบริษัทเนี่ย ดูแลทุกคนทุก shop ค่ะ ถึงจะเป็น shop เล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูแลมีเจ้าหน้าที่การตลาดก็เก่งมากนะคะ แล้วก็สำคัญคือผลิตภัณฑ์ที่แบบดีทุกตัวค่ะ แบบบำรุงผิวพรรณตอบโจทย์ลูกค้าที่ร้านเนี่ยได้ดีมากพวกริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความขาวความนุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ ใครสนใจธุรกิจก็คือติดต่อกับบริษัทคิมยองได้เลย มีเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ย คอยแบบเป็น back ให้คุณนะคะ ให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เนี่ยได้มาเที่ยวสนุกมากค่ะ ประทับใจจริงๆ
นะฮะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ครับต้องขอบคุณมากๆครับนะครับกับอีกหนึ่งท่านแล้วนะครับผมกับสาวสวยของเรานะฮะท่านนี้ต้องบอกเลยว่านะครับมีความร่าเริงในการมาเที่ยวครั้งนี้เป็นอย่างดีเลยนะฮะสวัสดีครับ นะฮะ แนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับผมว่าชื่อคุณอะไรแล้วก็มาจากช็อปที่ไหนนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อก๊อฟนะคะ สุนิสาผาตากแดดค่ะ อยู่ช็อปนวนครนะคะ
ครับแล้วพูดถึงความประทับใจที่นี่นิดนึงครับว่าชอบอะไรยังไงแบบไหนครับผมครับ
มาเที่ยวครั้งนี้ก็สนุกนะคะ แล้วก็มา พบกับเพื่อนๆที่แบบเพื่อนๆที่เปิดช็อปด้วยกัน แล้วก็ทางทีมงานคิมยองค่ะ ก็ทุกคนน่ารักค่ะ มีน้ำใจไมตรียิ้มแย้มแจ่มใสดี แล้วก็มาครั้งนี้ก็ที่พัก สะดวกค่ะ ที่พักดีมากเลยค่ะ แล้วก็พวกอาหารการกินอย่างนี้คือแบบว่าอย่างนี้แหละค่ะ work แล้ว ผลิตภัณฑ์ของคิมยองนะคะ ใช้ดีทุกตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเซรั่ม พวกเจลแต้มสิวสบู่เอยอะไรอย่างนี้นะคะ พวกผลิตภัณฑ์พวกทำหน้าเกี่ยวกับนวดหน้าขัดหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ดีทุกตัวค่ะ อยากให้ลองนะคะ
ครับสุดท้ายให้เชิญชวนนะครับผู้ชมที่สนใจนะครับเกี่ยวกับ shop kimyong นิดนึงครับ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ใครที่สนใจ อยากจะทำธุรกิจร่วมกันนะคะ กับ shop kimyong หรือว่าอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรเงี้ยติดต่อได้นะคะ ที่
คิมยอง
คิมยองค่ะบริษัทพระอิศวรค่ะ
ครับ ครับนะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสุดท้ายนะฮะพร้อมกันนะฮะอันยองอาเซโอนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บางไฟอาจจะมีพาไปดูโรงงานด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูโรงงานผลิตเลยนะครับ กระบวนการการผลิตเลย แต่ว่า สำหรับช็อป นะครับ กับ center ใหม่ทริปหน้าเราจะไปญี่ปุ่นกัน ฮะ พรีเซนเตอร์เก่าเราจะไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นไหม
ก็ประทับใจทุกที่นะครับ <laughs> อาหารก็อร่อยครับ ธรรมชาติก็สุดยอดครับ บรรยากาศก็ดีครับ ยังมาอีกครั้งครับ
มาอีกครั้งไหม
อ่า
ช็อปหลักสี่กรุงเทพค่ะ ก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็คือตอนขึ้นเครื่องบินนี่แบบว่าตื่นเต้นมากเลย <laughs> ค่ะ แล้วก็ มาเที่ยวนี่ก็สนุกประทับใจทุกที่เลยค่ะ อากาศดีดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหารแบบว่า อร่อยมาก
สวัสดีค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะไม่ได้คิดว่าจะได้มาเกาหลีค่ะ พอดี พอดีพอมาเจอแล้ว รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่าพักก็สบาย แล้วก็เพื่อนๆก็ดูแลอย่างดีเลยค่ะ
ดีค่ะช็อปสมุทรปราการนะคะ มาครั้งนี้ก็คือที่ประทับใจที่สุดก็คือที่มาเที่ยวเกาหลีกับบริษัทไม่มีส่วนนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีตังค์เนี่ยเราไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะแต่มาที่นี่มีความรู้สึกว่าของบริษัทนี้คือ พวกพี่ๆน้องๆที่นี่แบบ น่ารักกันทุกคนนะคะมีความประทับใจในหัวเราะคุยสนุกสนานถ้าเราไปเที่ยวกับพวกอื่นนี่รับรองเขาแบบเป็นตับเลยหน้าบึ้งอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะไปเที่ยวประเทศอื่นนี่เขาแบบจะแบบไม่จบเลยอะค่ะพูดแบบหน้าบึ้งแต่ของเรานี่แบบสนุกสนานนะคะก็ขอบคุณท่านอาจารย์นะคะกับท่านประธานด้วยอะค่ะ
ครับ
ค่ะน้องกุเจงค่ะมาจากช็อปแม่ริมเชียงใหม่นะคะก็ยังเป็นน้องใหม่อยู่ค่ะกำลังศึกษาในด้านของคิมยองแต่ว่ามีความประทับใจเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ของ ยูฮีค่ะเป็นคนชอบเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามแต่ว่าหน้าออกจะไปก่อนวัยไปนิดนึงแต่ว่า ชอบความประทับใจที่นี่นะคะจริงๆแล้วชอบที่นี่มีแรงดึงดูดแล้วก็แต่ว่าประทับใจที่สุดเลยก็คือแบบว่า แบบพี่ๆทุกคนนะคะคือแบบว่าทุกคนนี่คุยกันเหมือนกับว่าสนิทกันมากเหมือนรู้จักกันมาก่อนทั้งๆที่ไม่เคยเห็นหน้ากันเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ มีความขยันแล้วก็มีความตื่นตัวตลอดเวลาปกติแล้วเป็นคนที่ขี้เกียจค่ะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยจะตื่นตัวเท่าไหร่มีอะไรก็เรื่อยๆแต่พอมาได้มาดูที่นี่แล้วรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองจะไปทำเกี่ยวกับเอาไปใช้กับชีวิตส่วนตัวชีวิตประจำวันของตัวเองด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะยินดีรู้จักทุกคนนะคะ